เจริญธรรมผู้จาริกแสวงบุญตามรอยบาทพระศาสดา ในขณะนี้เราอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้างถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเจ้าชายเชษเป็นเจ้าของที่ที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ซื้อสถานที่ตรงนี้ เจ้าชายเชษได้ร่วมบุญก็คือพื้นที่บริเวณซุ้มประตู ให้เป็นชื่อของพระองค์ เบื้องหลังที่เราเห็นตรงนี้เรียกว่าอานันทโพ อานันทโพก็คือเป็นต้นโพที่พระอานนท์ได้รักษา โดยพระโมคคัลลานะได้ห่อไปเอาเมล็ดที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยามา แล้วก็นำมาปลูกที่นี่ เพราะในครั้งนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อไปโปรดพระมารดาอยู่3 เดือนไปจำพรรษา แล้ว ก็ว่าเอาตัวนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอคนมาไหว้ต้นโพก็เห็นแต่พระอานนท์เห็นแต่พระอานนท์อย่างเดียว เขาจึงเรียกว่าอานันทโพคือต้นโพที่พระอานนท์ดูแลอยู่ ฝั่งด้านนู้นก็จะมีสังฆสภา นะมีกุฏิพระอรหันต์8ทิศ มีกุฏิพระสารีบุตร มีกุฏิของพระอานนท์ มีกุฏิของพระราหุล มีกุฏิขององคุลิมานนะแล้วก็จะมีกุฏิของพระศรีวลีนะดังนั้นสาวกที่อยู่ที่นี่เยอะมากในครั้งก่อน เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงจำพรรษาอยู่ที่นี่ ตั้ง10เรียกว่า19พรรษา19กลางฝน นะแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดบุพารามนี่6พรรษา รวมอยู่ที่เมืองสาวัตถีนี่25 ปีเลยนะที่อยู่ ดังนั้นพระองค์จึงตั้งหลักปักฐานในการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างจริงจังนะพุทธบริษัทภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเวลามาหาพระองค์ก็มาหาที่ตรงนี้ นะแล้วที่ตรงนี้จะรวบรวมสังฆารามพุทธารามธรรมารามนะหลายภาคส่วน นะ ดังนั้นเหตุการณ์ที่อยู่ที่นี่ก็เยอะเหมือนกัน นะไม่ว่าจะเป็นอุบาสก ผู้ที่อุปถัมภ์อุปถากพุทธศาสนาที่เป็นเลิศที่เป็นเอตทัคคะยอดกว่าคนอื่นก็คือว่าอนาถบิณฑิกาเศรษฐี แล้วก็ฝ่ายอุบาสิกาที่เป็นเลิศเป็นเอตทัคคะกว่าอุบาสิกาด้านอื่นๆก็คือว่านางวิสาขา และแม้แต่พระเทวทัตก็ได้โดนธรณีสูบที่นะข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็จะมีนางจินจามนาวิกาก็โดนธรณีสูบหน้าวัดเชตวันมหาวิหาร ดังนั้นที่ตรงนี้จึงมีความสำคัญ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น กุฏิของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่มูลคันธกุฎีนะมูลคันธกุฎีนี่คือแรกเริ่มเดิมทีอยู่ที่เมืองพาราณสีที่สารนาถแต่ว่าที่นี่เรียกว่าเป็นคันธกุฎีนะกุฎีที่เต็มไปด้วยของหอมคันธะคือของหอม นะกุฎีคือที่อยู่อาศัย เพราะว่าประชาชนจะเอาเครื่อง หอมพวกดอกไม้พวกธูปพวกเทียนมาบูชาสักการะพระองค์ณสถานที่ตรงนี้ ดังนั้นที่ตรงนี้มีอาณาบริเวณใหญ่มาก เพราะว่าพระเจ้า เพราะอนาถบิณฑิกาเศรษฐีได้ซื้อตั้ง27 โกฏก็คือ270 ล้านนะแล้วก็ได้สร้างวัตถุไปอีก270 ล้านนะรวมเป็นเงิน 540 ล้านนะแล้วก็รวมฉลองอีกนะดังนั้นที่นี่ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเอาจริงเอาจังมากดังนั้นขอให้ญาติโยมตั้งจิตตั้งใจใครที่ได้เคยมาแล้วก็ขอให้ได้มาอีกครั้งใครที่ยังไม่เคยมาขอให้ตั้งจิตตั้งใจได้มาสถานที่ตรงนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยสติสมาธิปัญญาด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตราบจนกระทั่งเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ